พาไปเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งที่อันซีนไม่แพ้กันนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ อุโบสถกลางลำน้ำตกวัดแม่กำปอง แห่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่นะครับนักท่องเที่ยวยังคงคึกคักไปสูดอากาศบริสุทธิ์ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามครับขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวที่ไปไหว้พระที่วัดแม่กำปองนะครับก็แอบอมยิ้มแบบขำๆเพราะว่ามีข้อความเขียนไว้บนผนังหน้าวิหารว่าระวังลูกขนุนหล่นใส่หัวนะครับจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานครับ
หมู่บ้านแม่กำปองอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นหมู่บ้านตั้งในหุบเขานักท่องเที่ยวหลีกเลี่ยงท่องเที่ยวในตัวเมืองเชียงใหม่จากสถานการณ์โควิดเลือกที่จะมาเที่ยวพักผ่อนและท่องเที่ยวตามธรรมชาตินั่งจิบกาแฟริมธารน้ำและถ่ายภาพที่เป็นแลนด์มาร์คของหมู่บ้านแห่งนี้และที่ถือเป็นอันซีนของหมู่บ้านแม่กำปองก็คือเป็นพระอุโบสถตั้งอยู่กลางน้ำของวัดแม่กำปองมีน้ำตกไหลผ่านต้องเดินลงบันไดลึกลงไปด้านล่างไม่ต่ำกว่า 20 เมตรไปยังพระอุโบสถที่ตั้งอยู่เกาะกลางน้ำแต่มีขนาดไม่ใหญ่เหมือนพระอุโบสถทั่วไปเป็นพระอุโบสถยกพื้นสูงประมาณ 1 เมตรขนาดกว้างประมาณ 4 เมตรคูณ 5 เมตรผนังเป็นไม้มีองค์พระประธานด้านในส่วนด้านบนวัดที่ติดกับถนนในหมู่บ้านก็จะมีพระวิหารและกุฏิที่ตั้งอยู่ริมหน้าผาถือเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่มีหมู่บ้านมานานกว่า 80 ปีมาแล้ว นายอนันต์ไทยกรคณะกรรมการหมู่บ้านบอกว่าพระอุโบสถสร้างตั้งแต่ปี 2474 หลังสร้างวัดประมาณ 1 ปีเพื่อใช้ทำพิธีกรรมทางสงฆ์ในอดีตไม่มีพระอุโบสถพระสงฆ์ต้องเดินเท้าไปยังหมู่บ้านอื่นจึงมีการก่อสร้างพระอุโบสถกลางน้ำแม่กำปองและเป็นพระอุโบสถที่ไม่มีลูกนิมิตซึ่งในอดีตการเดินทางลำบากมากไม่มีถนนหนทางไม่มีรถยนต์ต้องใช้ม้าหรือวัวเท่านั้นในการบรรทุกสินค้าหรือเดินเท้าอย่างเดียว ขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวที่ไปไหว้พระวัดแม่กำปองแอบอมยิ้มแบบขำๆนิดๆที่มีข้อความเขียนไว้บนผนังหน้าพระวิหารว่าระวังลูกขนุนหล่นใส่หัวนะซึ่งมีการสะกดคำไม่ถูกต้องแต่อาจให้เป็นที่สะดุดตาก็ได้ที่ให้คนอื่นได้อ่านซึ่งบริเวณหน้าพระวิหารมีต้นขนุนต้นใหญ่ที่ผ่านมามีลูกขนุนหล่นลงมาเกือบจะถูกนักท่องเที่ยวจึงมีข้อความเขียนเตือนไว้เพื่อความปลอดภัย รุจิพรเตจะทีมข่าว NBT จังหวัดเชียงใหม่รายงาน